เหรียญเจริญพรล่างวัดแตก คนร่วมพิธีเยอะมาก เป็นรุ่นที่ป๋องสุพรรณจัดสร้าง องค์นี้เป็นเหรียญ องค์นี้เป็นเหรียญทองแดง เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟ ผิวจะออกลุ้งๆสวยมาก ด้านหลังก็จะเป็นผิวลุ้งๆสีสวยมาก มาดูจุดตรงนี้ ดูจาก YouTube ช่องอื่นเขาบอกว่าให้ดูจุดจ่ายตังค์จะ ดูจากตรงนี้ ข้างล่างคำว่ากจุดยจุดจะมีเป็นขีด อันนี้ดูบางคลิปเขาบอกว่าเป็นจุดจ่ายตังค์ให้พิจารณาจากตรงนี้ด้วย ชอบความวิ้งวิ้งอ่ะสวยมาก ตัวหนังสือจะเป็นแท่งๆ ตัวหนังสือจะมี เรียกคมชัด จะเป็นเหลี่ยมๆ สังคติหลวงพ่อ จะประทับ วอแหวน ทอทุงทอทหาร รูปหน้า หน้าหลวงพ่อชัดเจน ขอบป้องอ้อย ขอบป้องอ้อยจะเป็นแบบนี้ ขอบป้องอ้อย จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นทองแดง รู้สึกตรงนี้จะไม่มีประทับตัวอักษร ถ้าเป็นชนวนก็จะเป็นชอช้าง แล้วก็เป็นมชมหาชนวน แต่องค์นี้เป็นทองแดงก็ไม่มีประทับ ตัวอักษร ลองดูตรงอื่นทั่วไป ผิวจะตึง ผิวเหรียญโดยทั่วไปจะตึง ดูเพลินอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ จะดูเพลินมาก คิ้วตาหลวงพ่อ จะคมชัด หน้าหลวงพ่อ สวยมากเหรียญนี้ ขอบป้องอ้อยจะเป็นขอบนิยม ดูความวิ่งของเหรียญ สวยงามมาก